อ้าวสวัสดีครับผมเสาร์วัน พุธครับผมมาพอกันอีกเช่นเคยครับยามเช้ามื้อนี้จะมา รีวิวเนื้อครับผมนี่ ครับผมนี่หางเข้ครับผม นี่หางเข้แบบจับๆเลยสดๆนะครับผมสุกเสานะครับ จะแล่ อันนี้ส่วนมากเนี่ยอันนี้จะเป็นส่วนที่นิ่มที่สุดนะครับเนาะ จะแล่ เฮ็ดน้ำตก นะครับเนาะตกย่างก็ได้ นะครับสำหรับยามมื้อเช้า แล่ นี่ครับ เฮ็ดน้ำตก ย่าง ติดมันจะนิ่ม เมนูส่วนนี้ เราตัดไปแบ่งไปเฮ็ดเป็นลวกสะดุ้งก็ได้เด้นี่นะครับมันได้หลากหลายแบบ เฮ็ด ว่าไงเปลี่ยนเป็นดัดแปลงได้ทุกอย่างนะครับเนาะครับเนื้อส่วนนี้ได้ นะครับ ครับพี่ดียามมื้อเช้า ต้มทุกเช้าเลยครับนะ ต้มทุกเช้า นะครับนะ มื้อละหม้อ นะครับ ความขมบ่ต้องพูดถึง นะครับ นี่ แบบยามมื้อเช้า นี่ โอ้ย ไปต้มต่อครับผม ดีดีดี มันจะผ่อนปรุงผ่อนแก๊สครับผมเดี๋ยวมันจะ ปูหมวก หางเข้แล้วก็มาพอหางลำ นะครับได้มาส่วนนี้ นี่ อันนี้ก็ไว้ตกน้ำตกย่างเช่นกันนะครับผม ไว้เฮ็ดเนี่ยเนื้อต่อกับเนื้อสะโพกมัน ต่อกับเนื้อสะโพก เอาไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจังแล่ให้เบิ้งนะครับเนาะ แล้วก็ มีตับ จับๆงามๆเลยครับผมหวานเจี๊ยบนะครับ นี่ สดสู้มือครับผมมดสู้มือประมาณนี้เนาะ อันนี้ไว้เฮ็ดไปเอาแล่ไว้ห้อย นะครับ เอาไว้ห้อย ผู้ใดจะมากะ มาได้ครับผมกม.2บางนาตราดนะครับเนาะกม.2บางนาตราดอันนี้ให้เนื้อลาบ ต่อกับเนื้อสัน เนื้อตะโพก เราจะมากม.12ครับผมบางพี่กม.12ครับผม พาเขานะครับผม เลยหน้ามาร์เก็ตวิลเลจครับผมโรงพยาบาลลอดใต้สะพานโรงพยาบาลจุฬา1ลอดใต้สะพานอยากกินเขียวมาประมาณสัก100 เมตรนะครับเนาะ เนี่ยครับร้านติดไหลทางตรงข้ามกับซัมมิตนะครับเนาะ นี่แหละหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับผมหรือสอบถามล่วงหน้าได้นะครับเนาะ โอ้อย่างมากมายครับผมร้านลาบ ประมาณนี้ คือเก่า กะหิเมดเร็วทุก เมดประมาณจับ ตีไว้รถบ่าย 3บ่าย 4ครับผมบ่าย 3กว่าๆนะครับผมซุมื้อ ประมาณนี้ สวยสดหมดทุกวันครับผม ตามระบบ นะครับผม ลงหน่อยลงหลายกับหมดเวลาเก่าคือเก่าครับผมตามแห้งนะครับเนาะ ตามแห้งเอามาหลายกะ บ่ไหวครับ หน้าเดียว แห้งบ่ถึงครับผม อันนี้เนื้อ ข้าง ซี่โครงครับผมเอิ้นใบบัว สามชั้น เอิ้นได้หลากหลายแบบหลากหลาย อย่างแต่ละร้านเอิ้นบ่คือกันนะครับ อันนี้จะเผ็ดน้ำตกกระแซบ ใส่ได้ไหมครับผม ตกย่างครับผมเป็นแต่ละส่วนอันนี้เนื้อเสือครับผมเนื้อเสือหรือเนื้อเอิกบักพร้าวครับผม นี่ อันขีดเป็นมานี่ อันนี้พระเอกครับผม ส่วนมากเขาจะไปย่างแต่ว่าอยู่ทางร้านส่วนมากบ่ทัน อีหยังครับผมบ่ทันจะไปย่างดอกเหมือนก่อนจุ ซอยจุก้อยเสือนะครับผม ครับผมนี่ทางร้านก็ประมาณนี้ แหล่เอาเฮ็ดย่างเฮ็ดน้ำตกก็ได้น้ำตกก็ขี้เหนียวเนี่ยแต่ว่าก็แซ่บ แต่แนะนำเป็นย่างดีกว่า นะครับไปน้ำตกกับพวกเนื้อโหนกเอ้ยเนื้อหางลำหางเคพวกครับผมเนื้อ ใบบัวครับผมมันจะนิ่ม นะครับผม ส่วนนี้แนะนำไปย่างอย่างเดียว นี่เนื้อเสือ ทุกเช้า มันได้บ่หลายเด้อครับแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับผม ได้มาลูกไงครับส่วนเฮาสิปาดออก เนี่ย เนื้อติดมัน นี่ครับไปย่าง ได้ประมาณได้2 4 5จาน อันเพิ่นจะมาเอิกบักพร้าวล้วนๆนะมันก็สิได้บ่กี่จานอันนี้ก็ไปแล้วจานหนึ่ง2จาน นี่ครับ นี่จานหนึ่ง2จานมันก็หมดแล้ว เขาสิปาดจังซี่ บ่มีหลายเลยครับ นี่สำหรับตัวหนึ่งเลยเนี่ย ตัวหนึ่งมันน้อยๆโลเลย สำหรับงัวตัวหนึ่ง ซ้ำเนี่ย รุ่นใส่กลางรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดเด้ซ้ำเนี่ย แต่ละมื้อก็สิประมาณนี้ นี่ หลายโลครับผม หลายโลมาหลาย มาเร็วหมดเร็วครับประมาณนี้มาช้าก็เยื่อนเวลาย่นเวลาไปอีกนะครับ นี่ แล้วก็สิมีเครื่องใน ครับ นี่เครื่องในเฮาจะล้างแบบนี้ลอกปอกหนังพวกพังผืดออกนะครับเนาะ ทุกเช้า นี่30 กีบ มันบ่แม่น30 กีบดอก <laughs> นี่บักงามเลยให้มาเช้า เราจะลอกออกอย่างดี ส่วนมากมันมาเป็น พวกพังผืดออกมาเฮาลอกไขมันออกมาเป็นโลหมดเด้ครับ บ่ธรรมดาเด้ แต่เขาเจ้าก็แต่งมาเติบหนึ่งเลยล่ะ เนี่ยสำหรับขาประจำ นี่คะน้าก็แล้วแต่มื้อครับผม นี่ปกติเป็นสามทางอะนี่เอิ้นสามทาง เอิกบัก ควรเอิกเข้า คะน้าคะน้า ครับผม สงสัยกาแฟ ออกฤทธิ์นะมั้งลิ้นพันแล้ว ตามด้วยดอกจอกครับผมนี่ดอกจอก ไอ้ พวกเครื่องในคันบ่ลอกใส่ได้ครับผมคันบ่ลอกใส่ได้เลยเวลาเฮ็ดซอยจุมันจังงามครับผม นี่ ไฮไลท์ของสำหรับเครื่องในนะครับเนาะ ก็สิประมาณนี้ครับผม นี่หอยแล้วก็สิจังซี่ เอิกบักพร้าว ปาดออกเฮ็ดก้อยเฮ็ด ทรงเฮ็ดทรงเฮ็ดใส่มีครบสเต็ป ทุกแบบทุกสไตล์ครับผม เอามาเท่า ลงบ่หลายปานใดครับผมทำนี่แหละครับแต่ละมือ เนี่ยใส่อ่อน ไว้ก้อยใส่ หัวใจ ไข่หลังไข่หำ ผักบกอยู่ข้างล่างเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันกี่อันนี้ออกบก หลายโลเป็น3 โล 4 โลครับบกบักแต่ไว้ย่างไว้ลวกไว้อูเพียนะครับสำหรับยามเช้า จัดเต็มสุกครับผม นี่ เมื่อซุมื้อครับผมบ่เหลือ เกลี้ยงตับ ไปครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมสำหรับวันพุธจัดไปเดี๋ยว อย่าลืมจะจัดครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับ 2-3 แพลตฟอร์มครับผม YouTube TikTok เพจนะครับผมขอบคุณครับ